กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มอบหมายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น ดำเนินการฝึกอบรม ตามโครงการพัฒนาฝีมือแรงงานสตรี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน ภายใต้นโยบายพัฒนาคุณภาพแรงงานสตรี ให้ตรงกับทักษะความสามารถของสตรีแต่ละบุคคล สามารถประกอบอาชีพได้ทันที ภายหลังการสำเร็จการฝึกอบรม เพื่อตอบสนองการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น เปิดฝึกอบรมหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายแรงงานสตรี ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้าฝึกอบรมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน นางสาวจิรัชยาสง่าวงศ์หนึ่งในผู้เข้าฝึกอบรมตามโครงการดังกล่าว กล่าวว่าตนเองมีความสนใจอยากประกอบอาชีพทำร้านกาแฟ ประกอบกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น เปิดรับสมัครฝึกอบรม จึงตั้งใจเข้าฝึกอบรม เพื่อจะนำความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชยาสง่าวงศ์ค่ะ ดิฉันได้เข้ามาร่วมโครงการอบรมหลักสูตร สาขาบาริสต้ามืออาชีพที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น หลังจากที่ได้รับการฝึกอบรมแล้ว ดิฉันจะสามารถนำบทเรียนต่างๆที่ได้ฝึกอบรมไปต่อยอดในการเปิดร้านกาแฟ ในสถานประกอบการของตัวเองในภายภาคหน้าค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น ถนนมริวัน ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก แปด สอง สาม สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก แปด สอง สาม ห้า ต่อ หนึ่ง สี่ สี่ ถึง หนึ่ง สี่ ห้า ในวันเวลาราชการ